มาเล่นอยู่หน้าจ้ะแม่แม่ พี่พี่น้องๆจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อแม่แม่มื้อนี้หลานเฮ็ดแบบว่า <laughs> ตามใจปากแห้ง เบิ่งกระตา นี่ เอาแบบง่ายๆนี่แหละแม่ หนูหิวข้าวหนูทันได้กินข้าว ใส่ผักมาพร้อม อุ้ยตาย อุ้ยตาย โอ้ยเนาะนี่เรื่องผักหนู กินส้ม กินแหนม นี่ หนูเอาแบบเบสิกเบสิกเลยนะแม่นะ อุ้ยตาย ของหนูมักกินแหนมหรือส้มมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอันส้มหมู
กินเหมือนกินขนมปังจ้ะ
มันอร่อยมากเลย
อร่อยมากแล้ว
หอมเปรี้ยวพอดี
แต่หอมคัก
อันนี้แพ็คนี่500 กรัม แต่ซื้อมาโลนึง มันจะมี2แพ็คแต่กินไปแล้วแพ็คนึง เจ้านี่อร่อย มีหอดตลับใส่ให้พ่อแม่ ใหญ่ไหม
ใหญ่จริง
เฮ้ยไม่กินหมดเลย เป็นเมนูที่หนูชอบมากเลย กินแบบบ้านๆ บ้านเกินแมงวันอ่ะ
มานี่แมงวันคู่กันเลย
แบบนี้แหละกินอยู่เป็นแบบดิบนะ เพื่อว่ากินดิบก็เอาไป ปิ้งย่างห่อหมก กัดกระเทียมเข้าไปพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว
เอ็นอยู่ไกลๆ
<laughs> ไปกับหน้าเพิ่น ไปกับหน้าเขียง
อยู่ไล่ๆเดินไป
อร่อยมาก บักพริก กินได้อรรถรสต้องกินแบบนี้แม่ เอา ฝุ่นบางน้อย ร้อนไหม
ร้อนดิ มันไม่เจ็บกลัวเลยบึ วัวก็วัวแล้วมันเดินก็ไปหา ดูมัน มันก็เปื้อนเล่นมัน
ของอยู่
ตาย
มันได้แล่นไปหางัวแล้ว
แล่มตา
ลงมา มาหามามาเร็วๆมาพี่มาพี่ไปกวนหน้า
รู้
มาพี่
มันกลัวแต่ไหนล่ะ
ขายใน TikTok นะ หนึ่งตลับหนึ่งตลับหนึ่งกล่องแบบนี้1 กิโลจะได้2 แพ็คแบบนี้นะคะใหญ่ๆ ใส่ตลับพร้อม เดี๋ยวปักใส่ตะกร้าให้นะคะ ส่วน แม่ๆพี่ๆที่อยู่ Facebook ก็ กดคลิกตามลิงก์เลยนะจ๊ะ ค่อยมากิน อยากทำเป็นอ่ะ ทำเป็นอ่ะ อะไรก็ทำเป็นนะแต่เห็นไหมมันเป็นแหนม <laughs> มันเห็ดยากพี่น้อง ผู้ประเทศเป็นผลิตคันเป็นกับมือเลยจ้ะ งอนก็ออก ฟิล์มบ่ตากล้อง
บ่
ตากล้องบ่กินดิบพี่น้อง เขาจะบอกว่าข่อยเลือดติอ้วน ยอม มันแซ่บอ่ะ เฮ้ยลองเข้าใจอารมณ์ กินแบบจริงๆอ่ะแบบชีวิตจริงเขากินกันอย่างนี้นะ กินแบบยุบานๆนั่นน่ะ กินแต่ก็ว่าไปพอง ให้บรรยากาศมันคุณตา เห็นตาบ่ คุณ ข้างคุณ
ดูบ้าง เดินลอยลำ เดินตัวนาแล้ววันเนี้ย เดินเยอะ
เอาครับ สุดท้ายพี่น้อง มาครับ มาหามา มา มาพี่ พี่ มาเข้ากล้องกันนะ บักละ คนโก้ คนหล่อ เหงื่อมามาออกไง นี่ไงปากแม่ มึงแม่จะกินให้มึง พี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะ ป้อนมามาหน่อย เรือหาแม่แม่จ้า ไปแล้ว เห็นกรรไกรแล้วเนี่ย ปิดก่อน ปิดกล้องเขาพร้อม ให้ได้อิ่มนี่นี่จ้ะ เดี๋ยวหามานั่งกินกับอีแม่ต่อ อีแม่เพิ่นไปใส่บ่ อ๋อ พี่น้องจ๋า แซ่บนะคะพี่น้องคะ ใครชอบกินแหนม แหนมหมู ใส่หนังหมู แหนม ถ้าบ่มักส้ม เพิ่นเฮ็ดมาแล้วก็กินเลยพี่น้อง อย่าเก็บไว้ แต่ว่าถ้าออกมักออกส้มจักหน่อยหนึ่งก็ทิ้งไว้จักมื้อสองมื้อ รับรองดีดนิ้วปั๊บส้มแท้พี่น้องคะ เพราะว่ามันเป็นของหมักของดองนะพี่น้องคะ มันมีกรรมวิธีเทิงใส่เทิงข้าว เทิงใส่เทิงอันกระเทียม มันแฮ่งส้มพี่น้อง ส้มแซ่บพี่น้องจ๋า แต่ถ้าไม่ชอบกินส้ม สั่งมาได้ปุ๊บกินปั๊บ บ่ส้ม แต่ว่าถ้ามักส้มทิ้งไว้จักมื้อสองมื้อ รับรองดีดนิ้วส้มค่ะพี่น้องค่ะ เอาพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า